เรียนรู้คู่มือรับมือสงครามจากสวีเดน เมื่อรัฐบาลไม่สอน คนไทยต้องรู้เอง สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ThaiMyth ช่องที่จะพาคุณไปเจาะลึกเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ ทั้งสาระ ความรู้ และแนวทางการเอาตัวรอดในสถานการณ์ต่างๆ ที่หลายคนอาจไม่เคยคิดถึง วันนี้เรามาพร้อมกับหัวข้อที่สำคัญมากๆ ครับ คุณเคยคิดไหมว่า ถ้าวันนี้เกิดสงคราม หรือวิกฤตครั้งใหญ่ขึ้นมา คุณจะทำยังไง ภาพข่าวสงครามที่เราเห็นทั่วโลก มันอาจดูไกลตัว แต่จริงๆ แล้ว มันใกล้กว่าที่คิดครับ ประเทศอย่างสวีเดน เขาตื่นตัวและเตรียมพร้อม แจกคู่มือรับมือสงคราม ให้ประชาชนทุกบ้าน เพราะพวกเขาเข้าใจดีว่าการเตรียมพร้อมล่วงหน้า คือสิ่งที่จะช่วยชีวิตคนทั้งประเทศได้ แต่ประเทศไทยล่ะครับ เรามีอะไรแบบนี้ไหม คำตอบคือยังไม่มี และนั่นคือเหตุผลที่คลิปนี้เกิดขึ้น เราจะพาคุณไปดูว่าในคู่มือของสวีเดน เขาเตรียมพร้อมยังไง และคนไทยอย่างเรา จะปรับใช้ให้เหมาะกับบ้านเราได้แค่ไหน นี่ไม่ใช่เรื่องของการตื่นตระหนก แต่มันคือการเตรียมพร้อม เพราะชีวิตคุณ และคนที่คุณรักสำคัญเกินกว่าจะปล่อยให้โชคชะตาตัดสิน ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ เพื่อส่งต่อความรู้ดีๆ ให้กับเพื่อนๆ และคนรอบข้าง เพราะการรู้ก่อน เตรียมก่อน อาจช่วยชีวิตของเราได้ในอนาคตครับ ในเมื่อรัฐบาลไม่สอน เราต้องรู้เอง แล้วคุณล่ะครับ พร้อมหรือยัง ทำไมสวีเดนถึงแจกคู่มือรับมือสงคราม ทำไมสวีเดนถึงแจกคู่มือรับมือสงครามให้ประชาชนทุกบ้าน คำตอบคือ พวกเขาเข้าใจสถานการณ์โลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว สงครามรัสเซียยูเครนเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่า ความขัดแย้งครั้งใหญ่เกิดขึ้นได้จริง และมันส่งผลกระทบอย่างรุนแรง ทั้งความปลอดภัยของชีวิต และระบบสังคมโดยรวม สวีเดนจึงไม่รอให้เหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นกับตัวเอง พวกเขาใช้แนวคิดที่เรียกว่า Total Defence หรือการป้องกันประเทศแบบรวมทุกภาคส่วน Total Defence คืออะไร มันคือการทำให้ประชาชนทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของการป้องกันประเทศ ไม่ใช่แค่ทหารหรือรัฐบาล แต่ทุกคนมีบทบาทในการดูแลตัวเอง ครอบครัว และสังคมให้รอดพ้นจากวิกฤต รัฐบาลสวีเดนมีจุดยืนชัดเจนว่า ถ้าเกิดสงครามหรือวิกฤตครั้งใหญ่ ประชาชนต้องสามารถดูแลตัวเองได้อย่างน้อย เจ็ด วัน พวกเขาแจกคู่มือที่มีเนื้อหาครอบคลุม ตั้งแต่วิธีเก็บน้ำ อาหาร ยารักษาโรค ไปจนถึงวิธีหลบภัย และป้องกันตัวเองจากข่าวปลอม เพราะทุกนาทีในสถานการณ์ฉุกเฉินคือความเป็นความตาย นี่คือความพร้อมที่รัฐบาลสวีเดนสร้างให้ประชาชน เพราะเขารู้ดีว่าความแข็งแกร่งของประเทศ เริ่มต้นจากประชาชนทุกคน ไม่ใช่แค่กองกำลังทหารเท่านั้น รีวิวเนื้อหาหลักจากคู่มือของสวีเดน พร้อมวิธีปรับใช้ในบริบทของไทย หัวข้อที่ หนึ่ง การเตรียมพร้อมภายในบ้าน มาดูกันครับว่าในคู่มือของสวีเดน เขาแนะนำวิธีเตรียมพร้อมภายในบ้านยังไงบ้าง และถ้าเป็นประเทศไทย เราจะปรับใช้ยังไงให้เหมาะสมที่สุด เริ่มที่เรื่องของน้ำครับ สวีเดนบอกว่า แต่ละคนต้องมีน้ำดื่มสำรองอย่างน้อย สาม ลิตรต่อวัน เอาไว้ใช้ทั้งดื่มและทำอาหาร ซึ่งฟังดูไม่เยอะ แต่ถ้าน้ำหยุดไหลไป เจ็ด วัน มันคือเรื่องใหญ่สำหรับคนไทย เริ่มง่ายๆ ด้วยการซื้อถังเก็บน้ำขนาดเล็กติดบ้านไว้ เติมน้ำให้เต็ม และเปลี่ยนน้ำทุก สามถึงหก เดือน เพื่อลดปัญหาน้ำเน่าเสีย ต่อมาคืออาหาร คู่มือสวีเดนแนะนำให้อาหารแห้งและอาหารกระป๋อง เช่น ขนมปังแห้งหรือพาสต้า เพราะเก็บได้นานและไม่ต้องแช่เย็น แต่ถ้าเป็นคนไทยแบบเรา เลือกสิ่งที่คุ้นเคย เช่น ข้าวสารบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ปลากระป๋องน้ำพริก อาหารพวกนี้เก็บได้นาน แถมกินง่าย ถูกปากคนไทยแน่นอน เรื่องความร้อนและแสงสว่าง ในหน้าหนาวของสวีเดน ความร้อนคือเรื่องใหญ่ แต่ในไทย ถึงจะไม่หนาว แต่ไฟดับกลางคืน ก็ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ เตรียมไฟฉายติดบ้านไว้ให้พร้อม และถ้าให้ดียิ่งขึ้น ใช้ไฟฉายแบบพลังงานแสงอาทิตย์ หรือเตรียมเทียนไขและไฟแช็กสำรองไว้ด้วยครับ การสื่อสารก็สำคัญไม่แพ้กัน สวีเดนแนะนำให้มีวิทยุแบบหมุนมือ หรือใช้พลังงานถ่าน เพื่อรับข่าวสารฉุกเฉิน สำหรับคนไทยให้เตรียมแบตสำรอง หรือ power bank ไว้ชาร์จมือถือ และอย่าลืมวิทยุพกพาเล็กๆ เผื่อเวลาที่อินเทอร์เน็ตใช้งานไม่ได้ สุดท้ายคือเรื่องสุขอนามัยและห้องน้ำ ในช่วงวิกฤต น้ำอาจไม่ไหล การใช้ห้องน้ำจะเป็นปัญหาใหญ่ คู่มือสวีเดนแนะนำให้ใช้ถุงขยะและผงดูดกลิ่นช่วยจัดการของเสียในไทย เราปรับใช้ได้ง่ายๆ ด้วยการเตรียมถังขยะสำรอง ถุงดำขนาดใหญ่ และทรายหรือขี้เลื่อยกลบกลิ่น เท่านี้ก็ช่วยจัดการได้ชั่วคราวครับ ทั้งหมดนี้คือวิธีเตรียมพร้อมภายในบ้านจากคู่มือของสวีเดน ที่เราสามารถปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตคนไทยได้ เริ่มทำตั้งแต่วันนี้ครับ เพราะความพร้อมเล็กๆ น้อยๆ ในตอนนี้อาจช่วยชีวิตคุณและครอบครัวในวันที่คาดไม่ถึงได้จริงๆ หัวข้อที่สอง สัญญาณเตือนภัยและการหลบภัย หัวข้อต่อไปคือเรื่อง สัญญาณเตือนภัยและการหลบภัยครับ เรื่องนี้เป็นหัวใจสำคัญของการเอาตัวรอดในสถานการณ์ฉุกเฉิน เริ่มที่สัญญาณเตือนภัย ในสวีเดน พวกเขามีระบบเตือนภัยที่ชัดเจนและครอบคลุม เช่น เสียงไซเรนแบบต่างๆ ถ้าเป็นสัญญาณแจ้งเตือนสาธารณะ หรือที่เรียกว่า พี เอส เอ จะเป็นเสียง เจ็ด วินาที หยุด สิบสี่ วินาที ซ้ำไปเรื่อยๆ หมายความว่ามีสถานการณ์ฉุกเฉิน ประชาชนต้องรีบเข้าไปอยู่ในที่ปลอดภัย และฟังข่าวสารจากวิทยุ แต่ถ้าเป็นสัญญาณเตือนภัยทางอากาศ จะเป็นเสียงสั้นๆ ต่อเนื่องหนึ่งนาที นั่นหมายถึงการโจมตีกำลังจะเกิดขึ้น ต้องรีบหาที่หลบภัยทันที แต่นี่คือความจริงที่น่าคิดครับ ประเทศไทยยังไม่มีระบบสัญญาณเตือนภัยที่ครอบคลุมแบบนี้เลย ถ้าเกิดเหตุขึ้นมาจริงๆ เราจะรู้ตัวช้าเกินไปหรือเปล่า ต่อมาคือเรื่องการหาที่หลบภัย ในสวีเดน พวกเขาเตรียมหลุมหลบภัย ห้องใต้ดิน หรือที่หลบภัยสาธารณะไว้รองรับประชาชน ซึ่งที่แบบนี้ช่วยป้องกันแรงระเบิด เศษกระสุน และสารพิษได้ดี แต่ในประเทศไทย หลุมหลบภัยยังหายาก สิ่งที่เราทำได้คือ หาห้องที่ปลอดภัยที่สุดในบ้าน เช่นห้องน้ำ หรือห้องที่ไม่มีหน้าต่าง เพราะมันจะช่วยป้องกันแรงระเบิด และเศษกระจกได้ดีกว่าห้องอื่น ถ้าอยู่ในที่ทำงานหรืออาคารสูง แนะนำให้ลงไปชั้นล่างสุด หรือหาที่หลบที่อยู่ใต้ดินให้เร็วที่สุดครับ สุดท้ายคือการปฏิบัติตัวเมื่อเกิดการโจมตี ถ้าคุณได้ยินสัญญาณเตือน รีบทำสิ่งเหล่านี้ทันทีครับ ปิดประตูและหน้าต่างให้สนิท เพื่อป้องกันแรงระเบิด และสารพิษจากภายนอก เข้าไปหลบในที่ปลอดภัย เช่น ห้องน้ำ ห้องที่ไม่มีหน้าต่าง หรือใต้โต๊ะที่แข็งแรง ฟังข่าวสารจากวิทยุหรือประกาศทางการ อย่าเชื่อข่าวลือที่ไม่ได้รับการยืนยัน การรู้วิธีปฏิบัติตัวเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน สามารถช่วยชีวิตคุณและครอบครัวได้ครับ แม้วันนี้ประเทศไทยยังไม่มีระบบที่พร้อมเหมือนสวีเดน แต่การเตรียมตัวเองให้พร้อมคือสิ่งที่เราทำได้ เริ่มวันนี้เพื่อความปลอดภัยของทุกคนที่คุณรัก หัวข้อที่ สาม การอพยพฉุกเฉิน เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน สิ่งที่เลี่ยงไม่ได้คือ การอพยพ และการเตรียมตัวล่วงหน้าคือกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้คุณรอดพ้นจากสถานการณ์อันตรายได้อย่างปลอดภัย มาดูกันว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้าง เมื่อถูกสั่งให้อพยพสิ่งแรกที่ต้องมีก็คือ กระเป๋าฉุกเฉินแบบพกพา หรือ Go Bag ที่พร้อมหยิบออกไปได้ทันที น้ำดื่มสะอาด อย่างน้อย สองถึงสาม ขวด เพื่อประทังความกระหายระหว่างการเดินทาง อาหารพร้อมทาน เช่น อาหารกระป๋อง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป หรือขนมที่ให้พลังงานสูง ยาประจำตัว และอุปกรณ์ทางการแพทย์ เช่น ยาสามัญ ยาสำหรับผู้ป่วยโรคประจำตัว และชุดปฐมพยาบาลเบื้องต้น เอกสารสำคัญติดตัว เช่น บัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน บัตรสุขภาพ และเงินสดเล็กน้อย เพราะตู้ เอ ที เอ็ม อาจใช้งานไม่ได้ การเตรียมกระเป๋าฉุกเฉินไม่ใช่เรื่องยากครับ แต่ต้องเตรียมให้ครบ และเช็คอยู่เสมอว่าสิ่งของต่างๆ ยังใช้งานได้ดีหรือไม่ ต่อมาคือการวางแผนอพยพล่วงหน้า เริ่มจากสำรวจเส้นทางที่ปลอดภัยที่สุดทั้งจากบ้านและที่ทำงาน ตรวจสอบให้แน่ใจว่ามีทางออกสำรอง และวางแผนจุดนัดพบสำหรับคนในครอบครัว เขียนแผนการนี้ลงบนกระดาษ หรือจดเก็บไว้ในมือถือ เพื่อให้ทุกคนรู้ว่าต้องทำอะไรและไปที่ไหน เมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินสำหรับประเทศไทย แม้เราจะไม่มีการฝึกซ้อมอพยพที่เป็นระบบเหมือนประเทศอื่น แต่สิ่งที่เราทำได้คือ เตรียมความพร้อมของตัวเองและครอบครัว จัดกระเป๋าฉุกเฉินแบบ Go Bag ติดไว้ที่บ้านหรือในรถ ตรวจสอบทางหนีทีไล่ให้ชัดเจน และซักซ้อมแผนอพยพร่วมกับคนในครอบครัวอย่างสม่ำเสมอ การเตรียมพร้อมอพยพล่วงหน้า อาจดูเป็นเรื่องเล็ก แต่ในสถานการณ์จริง มันคือสิ่งที่ช่วยให้คุณและคนที่คุณรักปลอดภัย หยิบกระเป๋าฉุกเฉินขึ้นมา เริ่มเตรียมของวันนี้ เพราะวิกฤตไม่เคยบอกล่วงหน้าครับ หัวข้อที่ สี่ การป้องกันจิตวิทยาในสถานการณ์วิกฤต ไม่ใช่แค่ร่างกายที่ต้องป้องกัน แต่จิตใจก็ต้องแข็งแกร่งเช่นกัน หัวข้อนี้คือการป้องกันจิตวิทยาที่จะช่วยให้คุณรับมือกับความสับสนความเครียด และข้อมูลที่บิดเบือนได้อย่างมีสติ เริ่มจากการรับมือกับข่าวปลอม ในช่วงเวลาวิกฤต ข่าวปลอมและข้อมูลเท็จจะแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว เป้าหมายของมันคือทำให้คนแตกตื่นและสับสน สิ่งที่คุณต้องทำคือ ตรวจสอบข้อมูลจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เช่น หน่วยงานภาครัฐ สื่อหลักที่ได้รับการยอมรับ และอย่าแชร์ต่อถ้าคุณไม่มั่นใจ จำไว้นะครับ ในสถานการณ์ฉุกเฉิน ข้อมูลที่ถูกต้องคือสิ่งสำคัญที่สุด เพราะมันช่วยให้คุณตัดสินใจได้ถูกต้องและปลอดภัย ต่อมาคือการจัดการความเครียด ความเครียดเป็นเรื่องปกติในยามวิกฤต แต่การปล่อยให้มันครอบงำจะทำให้คุณและครอบครัวรับมือได้ยากขึ้น วิธีง่ายๆ คือดูแลสุขภาพจิตของตัวเอง หายใจลึกๆ ทำกิจกรรมเล็กๆ ที่ช่วยให้ผ่อนคลาย เช่น การออกกำลังกาย การฟังเพลง หรือการพูดคุยกับคนในครอบครัว การดูแลใจตัวเอง คือจุดเริ่มต้นของการดูแลคนอื่นให้ผ่านวิกฤตไปพร้อมกัน สุดท้ายคือการพูดคุยกับเด็ก เด็กๆ อาจไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น และความกังวลของพวกเขาก็อาจแสดงออกมาในรูปแบบที่แตกต่างกัน สิ่งที่พ่อแม่ควรทำคือ อธิบายสถานการณ์อย่างตรงไปตรงมาแต่เข้าใจง่าย หลีกเลี่ยงคำพูดที่ทำให้เด็กหวาดกลัว และเน้นย้ำว่าทุกคนจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันในครอบครัวไทย การกอดและการให้เวลาร่วมกัน คือวิธีที่ดีที่สุดในการสร้างความมั่นใจให้เด็กๆ รู้สึกปลอดภัย การป้องกันจิตวิทยาไม่ใช่แค่การเอาตัวรอดทางใจ แต่ยังช่วยให้คุณและคนรอบข้างมีพลังที่จะก้าวข้ามสถานการณ์วิกฤตไปได้อย่างเข้มแข็ง จำไว้ครับ ความสงบและความพร้อมทางจิตใจ คือกรอบป้องกันที่สำคัญที่สุดในยามวิกฤต หัวข้อที่ ห้า การรับมือการโจมตีและภัยคุกคาม เมื่อเกิดการโจมตีหรือภัยคุกคาม ความปลอดภัยของคุณคือสิ่งสำคัญที่สุด และนี่คือหลักการ Run Hide Ten ที่ช่วยให้คุณเอาตัวรอดได้ในสถานการณ์ฉุกเฉิน ข้อแรก Run หนีให้เร็วที่สุด ถ้าคุณอยู่ในที่เกิดเหตุ รีบหนีออกจากพื้นที่ให้ไกลที่สุด หลีกเลี่ยงเส้นทางที่เสี่ยง และมองหาที่ปลอดภัยตลอดเวลา อย่ามัวแต่มองกลับหลัง เพราะทุกวินาทีคือชีวิต ข้อสอง Hide ซ่อนตัวให้มิดชิด ถ้าหนีไม่ได้ ให้หาที่ซ่อนที่ปลอดภัย เช่น ห้องที่ล็อกได้ ปิดประตู ปิดไฟ และเงียบเสียงโทรศัพท์ให้สนิท อย่าทำอะไรที่ดึงดูดความสนใจ และรอจนกว่าสถานการณ์จะปลอดภัยขึ้น ข้อสุดท้าย Ten แจ้งขอความช่วยเหลือ เมื่อปลอดภัย ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันที โทรหาสายด่วน หนึ่งเก้าหนึ่ง หรือ หนึ่งหกหกเก้า รายงานตำแหน่งและสถานการณ์ที่เกิดขึ้น จำไว้ว่าการแจ้งข้อมูลที่ถูกต้อง จะช่วยให้เจ้าหน้าที่เข้าถึงพื้นที่ได้เร็วขึ้น อีกสิ่งสำคัญที่เหมาะกับคนไทย คือการเรียนรู้การใช้อุปกรณ์พื้นฐานในบ้านให้เป็นประโยชน์ บ้านทุกหลังในไทยมักมีอุปกรณ์สามัญประจำบ้าน เช่น ไฟฉาย ค้อน หรืออุปกรณ์ป้องกันตัวเล็กตัวเล็กน้อยๆ สิ่งเหล่านี้สามารถช่วยคุณได้ในยามวิกฤต ใช้ไฟฉายเป็นตัวส่งสัญญาณ หากติดอยู่ในที่มืดหรือขอความช่วยเหลือจากคนภายนอก หากต้องการทำทางออกฉุกเฉินเล็กๆ ให้ใช้ค้อนหรือของแข็งที่หาได้ ช่วยทุบหน้าต่างหรือกำแพงเบาๆ ในจุดที่ปลอดภัย อุปกรณ์อื่น เช่น นกหวีด หรือกระป๋องสเปรย์ สามารถใช้ป้องกันตัวชั่วคราว หากพบกับสถานการณ์ที่อันตราย สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยครับ เพราะบ้านของคนไทยล้วนมีของเหล่านี้อยู่แล้ว เพียงแต่เราไม่เคยคิดว่าจะใช้มันอย่างไรให้เป็นประโยชน์ในยามฉุกเฉิน สุดท้ายนี้ การรับมือการโจมตีและภัยคุกคาม ต้องอาศัยทั้งสติและการใช้ทรัพยากรรอบตัวให้เกิดประโยชน์สูงสุด เตรียมตัวให้พร้อม หยิบใช้สิ่งที่มี และช่วยเหลือกันให้ผ่านสถานการณ์วิกฤตไปได้อย่างปลอดภัยครับ หัวข้อที่ หก การรับมือสภาพอากาศรุนแรงและภัยธรรมชาติ ภัยธรรมชาติเป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่สิ่งที่เราทำได้คือ เตรียมตัวให้พร้อม เพื่อรับมือกับมันให้ดีที่สุดในสวีเดน พวกเขาเตรียมพร้อมรับมือกับน้ำท่วม ไฟป่า และดินถล่ม เพราะสภาพอากาศที่แปรปรวนสามารถสร้างความเสียหายได้มหาศาล และในประเทศไทยล่ะครับ บ้านเราเผชิญกับภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง เช่น น้ำท่วม ไฟไหม้ และพายุลมแรง ซึ่งสร้างความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สิน ถ้าเรารู้วิธีรับมือไว้ล่วงหน้า ก็สามารถลดความเสี่ยงได้มากขึ้น เริ่มจากน้ำท่วม น้ำท่วมเป็นปัญหาที่คนไทยเจอบ่อยที่สุด เมื่อรู้ว่าพื้นที่เสี่ยงมีโอกาสเกิดน้ำท่วม สิ่งที่ต้องทำคือ ย้ายของสำคัญขึ้นที่สูง เช่น เอกสารสำคัญและเครื่องใช้ไฟฟ้า เตรียมน้ำดื่มสะอาด อาหารแห้ง และไฟฉายให้พร้อมไว้เสมอ ตรวจสอบเส้นทางอพยพ และเช็คข่าวสารจากหน่วยงานที่เชื่อถือได้อย่างสม่ำเสมอ ไฟไหม้ก็เป็นอีกหนึ่งภัยที่เราต้องระวัง ไฟไหม้มักเกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิด โดยเฉพาะช่วงฤดูแล้ง หรือในบ้านที่มีระบบไฟฟ้าเก่า สิ่งที่ต้องเตรียมคือ ติดตั้งถังดับเพลิงขนาดเล็กไว้ในบ้าน และเรียนรู้วิธีใช้งาน จัดวางอุปกรณ์ไฟฟ้าให้ปลอดภัย หลีกเลี่ยงการเสียบปลั๊กหลายตัวเกินไปซักซ้อมแผนหนีไฟกับคนในบ้าน เช่น เส้นทางหนีไฟ และจุดนัดพบกรณีฉุกเฉิน พายุและลมแรง ในช่วงที่พายุเข้า ต้องเตรียมบ้านเรือนให้ปลอดภัย ปิดหน้าต่าง ประตู และตรวจสอบหลังคาให้มั่นคง หลีกเลี่ยงการออกไปข้างนอก และหาที่ปลอดภัยที่สุดในบ้าน เช่น ห้องที่ไม่มีหน้าต่าง การรับมือกับภัยธรรมชาติไม่ใช่เรื่องยาก แต่สิ่งสำคัญคือ การเตรียมตัวล่วงหน้า หมั่นติดตามข่าวสาร วางแผนให้พร้อม และซักซ้อมกับคนในครอบครัวเสมอ จำไว้นะครับ ความพร้อมวันนี้ ช่วยให้คุณและคนที่คุณรักปลอดภัยในวันพรุ่งนี้ หัวข้อที่ เจ็ด ความปลอดภัยทางดิจิทัล ในยุคดิจิทัล ไม่ใช่แค่ภัยทางกายเท่านั้นที่เราต้องระวัง แต่ภัยคุกคามทางไซเบอร์ ก็เป็นอีกหนึ่งอันตรายที่ต้องเตรียมรับมือ โดยเฉพาะในช่วงภาวะวิกฤต ที่มักมีการโจมตีทางข้อมูลมากขึ้น สวีเดนแนะนำวิธีป้องกันตัวเองจากการโจมตีทางไซเบอร์ดังนี้ ใช้รหัสผ่านที่ปลอดภัยและซับซ้อน โดยผสมตัวอักษรตัวเลข และสัญลักษณ์พิเศษ หลีกเลี่ยงการใช้รหัสผ่านง่ายๆ เช่น วันเกิดหรือเบอร์โทรศัพท์ อัปเดตซอฟต์แวร์และระบบปฏิบัติการให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเสมอ เพราะช่องโหว่เก่าๆ มักเป็นจุดที่แฮกเกอร์ใช้เจาะระบบ หลีกเลี่ยงการกดลิงก์หรือดาวน์โหลดไฟล์จากแหล่งที่ไม่น่าเชื่อถือ เพราะมัลแวร์หรือไวรัสมักแฝงตัวมาในรูปแบบนี้ แล้วประเทศไทยล่ะ ในสถานการณ์วิกฤต เช่น ภัยพิบัติหรือความขัดแย้ง การโจมตีทางไซเบอร์มักเพิ่มขึ้น เพื่อสร้างความสับสน หรือขโมยข้อมูลสำคัญ คนไทยต้องตระหนักว่า การแชร์ข้อมูลส่วนตัว หรือการใช้แอปพลิเคชันที่ไม่น่าเชื่อถือ อาจทำให้ข้อมูลรั่วไหลได้ง่าย ติดตั้งโปรแกรมป้องกันไวรัสไว้ในอุปกรณ์สื่อสาร และหมั่นสำรองข้อมูลสำคัญ เช่น รูปภาพ เอกสาร หรือไฟล์ต่างๆ ไว้ในที่ปลอดภัย ตรวจสอบความน่าเชื่อถือของข่าวสารเสมอ เพราะในภาวะวิกฤต ข้อมูลปลอมอาจถูกเผยแพร่ เพื่อสร้างความวุ่นวาย จำไว้ครับ ความปลอดภัยทางดิจิทัล เป็นเรื่องที่ทุกคนทำได้ เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ เช่น การตั้งรหัสผ่านที่ปลอดภัย และระวังการคลิกลิงก์แปลกๆ เพราะข้อมูลของคุณมีค่ามากกว่าที่คิด และความผิดพลาดเพียงครั้งเดียว อาจสร้างความเสียหายที่คาดไม่ถึง หัวข้อที่ แปด การดูแลสัตว์เลี้ยงและผู้ต้องการความช่วยเหลือพิเศษ ในสถานการณ์ฉุกเฉิน ไม่ใช่แค่ตัวเราที่ต้องรอด แต่สัตว์เลี้ยงและคนที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษ ก็ต้องได้รับการดูแลอย่างเหมาะสมเช่นกัน เริ่มที่สัตว์เลี้ยงก่อนครับ สัตว์เลี้ยงไม่สามารถดูแลตัวเองได้ในภาวะวิกฤต เจ้าของจึงต้องเตรียมสิ่งจำเป็นให้พร้อม เตรียมอาหารสัตว์และน้ำสะอาดให้เพียงพออย่างน้อย สามถึงห้า วัน จัดยาประจำตัว หรืออุปกรณ์การรักษาเบื้องต้นของสัตว์ให้พร้อม เช่น ยาหยอดเห็บหมัดหรือผ้าพันแผล เตรียมอุปกรณ์ขนย้าย เช่น กรง หรือตะกร้า ที่สามารถเคลื่อนย้ายสัตว์ได้สะดวกและปลอดภัย เขียนเบอร์โทรศัพท์สัตวแพทย์ และข้อมูลสุขภาพของสัตว์ ติดไว้กับกระเป๋าฉุกเฉิน เพื่อเกิดเหตุไม่คาดฝัน สำหรับคนไทยที่เลี้ยงสัตว์ใหญ่ เช่น สุนัขขนาดใหญ่หรือสัตว์ฟาร์ม ให้วางแผนพื้นที่ปลอดภัยไว้ล่วงหน้า และเตรียมวิธีขนย้ายที่เหมาะสม เพราะสัตว์ก็ต้องการความปลอดภัยเหมือนกัน ต่อมาคือการดูแลผู้สูงอายุและผู้พิการ กลุ่มคนเหล่านี้ต้องการการดูแลเป็นพิเศษในช่วงภาวะฉุกเฉิน สิ่งที่ต้องเตรียมมีดังนี้ ยาประจำตัวและอุปกรณ์การแพทย์ เช่น เครื่องช่วยหายใจ หรือเครื่องวัดความดัน ควรสำรองไว้ให้เพียงพออย่างน้อย เจ็ด วัน เขียนข้อมูลสุขภาพ รายชื่อยา และวิธีติดต่อผู้ดูแลไว้ในที่ชัดเจน เผื่อจำเป็นต้องส่งต่อให้เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือ วางแผนเส้นทางการเคลื่อนย้ายล่วงหน้า เลือกจุดอพยพที่สะดวกต่อการเดินทางสำหรับผู้ที่ใช้รถเข็น หรืออุปกรณ์ช่วยเดิน การดูแลสัตว์เลี้ยง และผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษ ต้องอาศัยการวางแผนที่รอบคอบ เพราะพวกเขาพึ่งพาความพร้อมของเราทั้งหมด อย่าลืมครับ ในภาวะวิกฤต ความปลอดภัยของทุกชีวิตในบ้าน คือสิ่งที่สำคัญที่สุด เตรียมพร้อมวันนี้ เพื่อให้ทุกคนและทุกตัวรอดพ้นจากสถานการณ์ฉุกเฉินไปด้วยกัน ทำไมคนไทยต้องตื่นตัว คำถามนี้สำคัญมาก เพราะเมื่อเรามองไปที่ประเทศอย่างสวีเดน พวกเขาเตรียมพร้อมทุกด้าน ทั้งคู่มือเอาตัวรอด หลุมหลบภัย และการฝึกซ้อมอย่างเป็นระบบ แต่ถ้ามองกลับมาที่ประเทศไทย เรามีอะไรพร้อมแบบนั้นหรือยัง ระบบเตือนภัยมีครอบคลุมแค่ไหน คนไทยส่วนใหญ่รู้ไหมว่าต้องทำอะไร ถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นมาจริงๆ ลองคิดดูครับ ถ้าสงครามมาถึงภัยพิบัติเกิดขึ้น หรือสถานการณ์คับขันบีบให้เราต้องดูแลตัวเองและคนที่เรารัก คุณมีแผนรับมือหรือยัง ความจริงคือ การเตรียมพร้อมไม่ใช่แค่เรื่องของรัฐบาล แต่เป็นหน้าที่ของเราทุกคน เพราะความพร้อมเล็กๆ น้อยๆ ในวันนี้จะช่วยลดความเสี่ยงให้ครอบครัว และทำให้สังคมโดยรวมเข้มแข็งขึ้นได้ เริ่มจากตัวเราเองครับ เตรียมน้ำ อาหาร แผนหลบภัย และฝึกฝนวิธีรับมือสถานการณ์ต่างๆ ให้พร้อม ยิ่งเรารู้มากเท่าไหร่ ยิ่งมีโอกาสรอดมากขึ้นเท่านั้น อย่ารอให้วิกฤตตีมาเตือนสติ เพราะตอนนั้นอาจสายเกินไป จำไว้ครับว่าการเตรียมพร้อมวันนี้ คือการปกป้องชีวิตพรุ่งนี้ ทั้งชีวิตคุณครอบครัว และคนที่คุณรัก ทั้งหมดที่เล่ามาในวันนี้ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ การเตรียมพร้อมไม่ใช่เรื่องยาก ถ้าเราเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ใกล้ตัว เช่น จัดของใช้จำเป็นติดบ้านไว้ให้พร้อม ทั้งน้ำดื่ม อาหาร ยาประจำตัว และอุปกรณ์เอาตัวรอดขั้นพื้นฐาน สิ่งต่อไปที่ควรทำคือ วางแผนฉุกเฉินประจำบ้าน สำรวจเส้นทางหลบภัย จัดกระเป๋าฉุกเฉิน และซักซ้อมกับคนในครอบครัวให้รู้หน้าที่ของตัวเองในยามคับขัน คลิปนี้อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้น แต่ถ้าคุณคิดว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดแชร์ ส่งต่อให้เพื่อนๆ และคนรอบข้าง เพราะการรู้ก่อน เตรียมก่อน อาจช่วยชีวิตของใครอีกหลายคนได้จริงๆ สุดท้ายนี้ ฝากกดติดตามช่อง ThaiMyth เพื่อรับสาระดีๆ ที่ช่วยให้คุณและครอบครัวเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ เพราะความปลอดภัยเริ่มต้นได้ที่ตัวเราเองครับ ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ